นะคะอาชีพไหนก็ออกรถได้ ดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น อยู่กับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ ช่วงฟ้าพาชม วันนี้ฟ้าพามาพบกับเจ้าคันนี้ค่ะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ อาชีพไหนก็ออกรถได้ กับเจ้าของรถคันนี้ค่ะ อาชีพนะคะ อิสระ พ่อค้าคนกลาง รับซื้อมาแล้วขายไป กับโปรโมชั่นดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แล้วคันนี้ฟ้าแต่งอะไรให้บ้าง เดี๋ยวพามาชมค่ะ เริ่มจากด้านหน้ารถก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เน้นแต่งนะคะ คันนี้ ทูโทน เริ่มจากด้านหน้าเลย กระจังหน้าครอบตัว C นะคะ ฟ้าทำสีดำให้เลย สเกิร์ตตัวนี้นะคะของ Sport Rider M ค่ะ แค่ด้านหน้าก็ว้าวแล้ว เดี๋ยวพามาชมด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างนี่เลยค่ะแทรนรถสีขาวนะคะ ใส่ซุ้มล้อสีดำ ตัดกับล้อแม็กใบพัดสีแดงนะคะ โอ้โห เข้ากันสุดๆนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้ารถยนต์คันนี้เลย แม็กตัวนี้นะคะ เป็นลายใบพัด ขอบ ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้ฟ้าจะมีแบบให้ลูกค้าเลือกหลายลายมาก ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นเลยค่ะ มาดูด้านบนค่ะ ตัวนี้เน้นการทำสีครึ่งคันนะคะ เริ่มจากหูกระจก เสา เอ บี ราวหลังคานะคะ ติดตัวนี้ค่ะ กันสาดสี่ชิ้น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย สปอยเลอร์หลัง แล้วก็ครอบเสาอากาศค่ะ อันนี้ใช้การแรปครึ่งคันนะคะ มาดูด้านท้ายค่ะ เห็นท้ายก็รู้แล้วว่าเป็นปาเจโร่ ไฟท้ายนะคะ มีมนต์เสน่ห์มากเลย ถ้าเป็น เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะคะ เขาจะทำโคมสีดำให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นรุ่น จี ที พัดนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้แล้ว เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด มาให้จากโรงงานเลย กับโปรโมชั่นดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โทรเข้ามาปรึกษาก่อนนะคะ ฟ้าแนะนำเรื่องเอกสารให้ฟรี จัดไฟแนนซ์ง่ายทุกอาชีพ ค้าขายออนไลน์ก็ได้นะลูกค้า กับโปรนี้และพร้อมชุดแต่งให้แบบนี้เลย สามารถโทรติดต่อได้เบอร์นี้นะคะ โดยตรงสายด่วนสายตรง เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม เก้า ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกเคสนะคะ ผ่านทุกคันดันทุกเคสแน่นอนค่ะ